เบรกสุดท้ายนะครับพาไปดูฉายาสภาปีนี้จากผู้สื่อข่าวสภากันสักนิดหนึ่งจริงๆประกาศกันออกมาตั้งแต่เมื่อวานตอนสายๆแล้วนะก็เป็นประเด็นข่าวในหนังสือพิมพ์วันนี้นะครับแล้วก็มีการไปทำความเห็นหลายคนที่ถูกตั้งฉายานะครับเอาภาพรวมก่อนละกันสภาผู้แทนราษฎรได้รับฉายา3วันหนี4วันล่มอันนี้รู้กันอยู่แล้วนะเพราะว่าช่วงนี้ก็ร่มกระจายจริงๆนะครับวุฒิสภาได้รับฉายาตราปอ ปลาจุดนะครับ
ค่ะ
คุณชวนหลีกภัยประธานสภาได้รับฉายาชวนซวนเซ คุณพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาได้รับฉายาพรเพชรพักก่อนคุณหมอชลน่านศรีแก้วผู้นำฝ่ายค้านนะครับได้รับฉายาหมอวงเล็บงองูก็อ่านว่าหมองนะหมองชลน่าน ดาวเด่นสภา65ไม่มีนะครับไม่มีผู้ใดเหมาะสมดาวดับเนี่ยให้มงคลกิจสุขสินธารานนท์บัญชีรายชื่อไทยศรีวิไลผมชอบเหตุผลเขามากเลย
ค่ะ
โดดเด่นในเรื่องที่ไม่ใช่หน้าที่ตนเองโหนกระแสเพื่อหาพื้นที่ทั้งหลายกรณีที่เกิดขึ้นนะครับวาทะแห่งปีอันนี้น่าสนใจวาทะแห่งปี
อืมอืม
65 เรื่องปฏิวัติผมไม่ได้เกี่ยวข้องนี่ครับคนปฏิวัติท่านนายกคนเดียวคือวาทะที่พลเอกประวิตรพูดในระหว่างการถูกอภิปรายแล้วก็โยนเรื่องปฏิวัติไปให้ท่านนายกแล้วพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็ยกมือขึ้นแล้วก็ยิ้มแย้ม่
ค่ะ ยกมือใช
ซึ่งหลายคนก็วิจารณ์ว่ามันก็ไม่เหมาะสมนะเพราะว่านี่คือสภาผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งทำไมมาพูดเรื่องการปฏิวัติมันไม่ใช่เรื่องตลก
ค่ะ
เหตุการณ์แห่งปีเกมพลิกสูตรหารร้อยอย่างที่ทราบมันมีการเล่นเลขกลทางเทคนิคนิดนึง
ค่ะ
คือพิจารณาสูตรหาร500ให้ไม่ทันจะได้กลับไปใช้ร่างแรกที่เป็นร่างหารร้อยแทนนะครับ
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
คู่กัดแห่งปีอันนี้เห็นกันมาหลายรอบสวคุณกิติศักดิ์รัตนวราหะกับสสรังสิมันต์โรมจากก้าวไกลอันนี้ซัดกันเรื่องของกยศจนสุดท้ายคุณรังสิมันต์บอกใช้หนี้หมดแล้ว
ใช่ ไม่คือคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยเออาแกก็ไปแตะสว
ไปแขวะสวลากตั้งว่างั้นเถอะ
เออ คุณกิติศักดิ์แกก็เลยบอกใช้หนี้ยังใช้แล้ว <laughs> ตะโกนกลับเลยอะค่ะ
ครับ
เมื่อวานกยศผ่านแล้วนะก็คือ
ก็คิดดอกเบี้ยน้อยหน่อย
1%แล้วค่าปรับ 0.5%
ครับ
มีคนถามว่าทำไมให้ผ่านทำไมไม่แบบสู้เพื่อ ไม่เพราะว่าถ้าสมมติลากยาวไปอะค่ะมันมีกลุ่มที่ถูกดำเนินคดีอยู่ประมาณ1.2 ล้านคุณโก้
ครับ
กลุ่มนี้ถ้าสมมุติว่า ไปผ่านสมัยหน้าสมัยหน้านะยังไม่รู้จะผ่านหรือไม่ผ่านยังไงเกิดเขาคว่ำตกหมดนึกออกปะ
ครับ
คุณโก้ดอกเบี้ยคือ 7.5% ค่ะ
ต่อปี
เออแล้วก็ค่าปรับอะ 18%นักการเมืองจะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้ตรงนี้
ครับ
ดูเอาเถอะค่ะมันอยู่ที่จิตสำนึกล้วนๆเนาะเรื่องแบบนี้เนาะอืม
ครับ คนดีสีสภาปีนี้ <laughs> ไม่มีนะครับไม่มีมา4 ปีแล้วก็ว่ากันไปละกันสั้นๆนิดเดียวหลังจากที่ฉายาออกมาไปถามคุณชวนคุณชวนว่าอย่างไร
ค่ะ อืมอืม
คุณชวนพูดถึงฉายาชวนซวนเซยืนยันบอกไม่เซนะไม่เมาก็ไม่เซเราต้องมั่นคงการยึดหลักการอาจจะเป็นไปได้ที่สมาชิกไม่เห็นด้วยเช่นลงมติว่าเรื่องนี้ควรจะต้องลงมติใหม่หรือไม่อย่างนี้สมาชิกส่วนหนึ่งก็ไม่เห็นด้วยแล้วก็คัดค้านแต่ประธานต้องยึดว่าหลักการเป็นอย่างไรไม่สามารถเบี่ยงเบนเป็นอย่างอื่นได้ไปส่วนเซอะไรไม่ได้สมาชิกไม่พอใจเป็นไปได้เป็นเรื่องธรรมดาแต่เขาไม่พอใจเพราะเราไม่ตามใจดังนั้นหลักต้องมั่นคงส่วนฉายาสภา3วันดี4วันล่มคุณชวนบอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับสภาด้วยเพราะมันไม่ได้เกิดบ่อยเพียงแต่ช่วงปลายเนี่ยมีปัญหาแต่ถึงอย่างไรสภาชุดนี้ก็มีผลงานมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาอันนี้คือเรื่องของผลงานการผ่านกฎหมายต่างๆนะครับ
ค่ะส่วนความพร้อม ของพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยนะคะ ไปดูพลังประชารัฐก่อนก็แล้วกันนะคะ3 1ในกลุ่มสามมิตรคุณอนุชานาคาศัยค่ะบอกว่ายังไม่ให้ความชัดเจนอนาคตทางการเมืองกันแล้วกัน คือแต่ยืนยันค่ะว่าสถานการณ์การเมืองตอนนี้ยังไงก็ต้องเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่การเลือกตั้งนะคะยุบสภาเมื่อไหร่เลือกตั้งเมื่อไหร่ต้องพร้อมค่ะแล้วก็บอกด้วยว่ารัฐบาลจะครบวาระในเดือนมีนาคมดังนั้นตอนนี้ตัวผมเองยังอยู่กับพลังประชารัฐยังเป็นห่วงและกังวลไม่ในความไม่แน่นอนทางการเมืองทำการเมืองมานานมีเพื่อนพ้องมีน้องพี่จึงต้องคำนวณปัจจัยหลายๆอย่างไม่ใช่แค่ตัวเองเท่านั้นนะคะซึ่งการตัดสินใจทางการเมืองไม่เน้นในเรื่องใดๆเป็นพิเศษแต่ว่าจะคำนึงถึง ระยะเวลาบริบทความเหมาะสมโดยเฉพาะช่วงปลายรัฐบาลแบบนี้ค่ะยังไม่ตัดสินใจตอนนี้ขอให้เป็นเรื่องของเวลาก็แล้วกันเพราะว่าตนยังมีคนที่เคารพรักเพราะฉะนั้นก็ต้องตัดสินใจบนปัจจัยอย่างที่บอกมาด้วยนะคะ ส่วนกรณีการแต่งตั้งพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเป็นคณะทำงานแก้ปัญหาที่นายทุนอ้างกรรมสิทธิ์ในที่ดิน ปิดเส้นทางสัญจรสาธารณะที่เกาะลีเป๊ะจังหวัดสตูลนะคะบอกแต่งตั้งอยู่แต่ยืนยันว่าต้องแก้ปัญหาโดยหลังปีใหม่จะมีความชัดเจนบิ๊กโจ๊กเก่งๆเนาะตำรวจนี่มีบิ๊กโจ๊กคนเดียวเหรอคุณโก้คนอื่นไม่มีอีกแล้วหรือไง
มีหลายคน
ไม่ใช่ว่าท่านไม่เก่งนะแต่ว่ารองผบ.ตร.
ครับ อืม
มีตั้งหลายคนไม่ใช่เหรอเกือบ 5 คนไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาแบ่งงานกันยังไงอะนะ
เก่งจริงเก่งฟ้าประทานจริงๆ
ครับ อย่างไรก็ตามพูดถึงพลังประชารัฐเมื่อวานตอนสายเนี่ยมันมีข่าวใหญ่ออกมาข่าวหนึ่งบอกว่าคุณมิ่งขวัญลาออกจากพรรคแล้วนะแต่จนถึงเย็นก็ยังไม่มีความชัดเจน
คุณมิ่งขวัญ ค่ะ คือมันมีข่าวอย่างนี้ค่ะว่าคุณมิ่งขวัญนะแกไปยื่นใบลาออกจากกกต.แต่ว่ายังไม่มีข่าวออกมา
ใช่ อืม
นักข่าวก็เก่งมากอะค่ะพาดหัวเลยว่าจบแล้ว22 วันของคุณมิ่งขวัญ
ครับ
ก็เลยทำให้ล่าสุดคุณวิรัต รัตนเศรษฐ์กรรมการบริหารพรรคบอกไม่จริงไม่ว่าจะเป็นการลาออกหรือที่กกต.หรือที่พรรคคุณมิ่งขวัญยังทำงานในพรรคอยู่นะคะโดยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่งได้รับมอบหมายงานจากพลเอกประวิตรรองนายกและหัวหน้าพรรคอยู่เลยและ
อืม
27 ธันวาคมที่ผ่านมายังคุยกับคุณมิ่งขวัญอยู่เลยแต่เมื่อวัน 28 ไง
ครับ ก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันแต่ว่าก็เคยตั้งข้อสังเกตกันอยู่ว่าถ้าคุณมิ่งขวัญออกจากพลังประชารัฐแล้วจะไปไหนต่อ
ต้องพักสักครู่ เหมือนผู้ประกาศช่องหนึ่งพักสักครู่
ก็เพราะฉะนั้นก็อยู่ไปก่อนก็ได้ก็ไม่เห็นอะไรนี่ก็พลังประชารัฐเขาก็ยังชูเป็นมือเศรษฐกิจอยู่เพราะว่าคนอื่นก็ไม่ค่อยเห็นนะ
แล้วไปอยู่ช่องใหม่ มือเศรษฐกิจหรือมือประชาสัมพันธ์เอาดีๆมือเศรษฐกิจเนี่ยเขาอุตส่าห์ยกขึ้นมาหรือมือประชาสัมพันธ์เอาดีๆ
เขาใช้คำว่ามือเศรษฐกิจ ไปดูการรวมตัวของสองพรรคนี้กันดีกว่านะครับ
เขาบอกว่ายังไม่ได้รวมตัวกันแค่มาดูเรื่องของทิศทาง
โอ้ย ชัดเจนจะไม่รู้จะชัดเจนยังไงนะเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้แล้วล่ะระหว่างสร้างอนาคตไทยกับไทยสร้างไทย
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะใช้ชื่อไทยสร้างอนาคตไทยได้ไหม
หรือว่าถ้าเหมือนอะไรนะชาติพัฒนากล้าอนาคตไทยสร้าง
เอาให้มัน
ไทยอนาคตสร้าง
พอเถอะเอาให้มันเข้าใจง่ายๆเมื่อวานนี้นะครับมีความเคลื่อนไหวจากคุณวัชรกนิกาเลขาธิการพรรคสร้างอนาคตไทยโพสต์ Facebook ส่วนตัวบอกว่าสองสสมคิดและสุดารัตน์และข่าวใหญ่ทางการเมืองแวะมาดูความพร้อมที่ร้านคอนเนอร์สุขุมวิท 26 ด้วยว่าน่าจะมีข่าวดีทางการเมืองส่งท้ายปีไม่ต้องหรอกเขารู้กันอยู่แล้วแหละว่าจะแถลงข่าวเรื่องนี้นะ
ค่ะ
บอกว่าพรุ่งนี้ก็คือวันนี้นะครับสองสเขามีนัดพบกันเวลานัดหมาย 10 โมงเช้าสมคิดจาตุศรีพิทักษ์สร้างอนาคตไทยคุณหญิงหน่อยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ไทยสร้างไทย ได้รายละเอียดและผลสรุปเป็นอย่างไรพรุ่งนี้จะแวะมาบอกให้ฟังนะขณะที่คุณโภคินพลกุลประธานยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนประเทศให้สัมภาษณ์ยอมรับกระแสข่าวการประชุมระหว่างสองพรรควันที่ 29 10 โมงเพื่อหาทางออกให้ประเทศจะพูดกันถึงอุดมการณ์นโยบายความเสียสละของคนที่จะมาทำงานร่วมกัน โอ้ย เนื่องจากเราเห็นว่าประเทศตกต่ำอย่างถึงที่สุดต้องเลือกระหว่างเส้นขนานไม่ขั้วหนึ่งก็อีกขั้วบนพื้นฐานความหวาดระแวงและเกลียดชังหากเป็นเช่นนี้เดินหน้าต่อไม่ได้การสร้างอนาคตที่ดีกว่าเป็นไปไม่ได้สิ่งที่เราต้องร่วมกับประชาชนทุกคนคือการหาทางออกต้องปล่อยวางจากวาทกรรมสร้างความเกลียดชังร่วมกันสร้างกติกาสูงสุดคือรัฐธรรมนูญปลดปล่อยผู้คนจากพันธนาการกฎระเบียบสร้างพลังให้ประชาชนในการทำมาหากินคุยกันเห็นว่าเห็นพ้องกันในการว่าในอุดมการณ์ร่วมกันหรือไม่แล้วค่อยดูว่าจะทำงานร่วมกันอย่างไรถ้าเห็นพ้องก็มาดูเรื่องความร่วมมือในการสร้างทางออกเพราะเป้าหมายสูงสุดให้คนไทยได้รับการดูแลตั้งแต่เกิดจนแก่ถามผู้สื่อข่าวถามจี้ตรงมากจะพูดถึงการรวมพรรคไหม
จ้ะ ค่ะ
คุณโภคินบอกว่ารอดูก่อนไม่อยากพูดถึงตำแหน่งหรือผลประโยชน์ต่างๆอยากให้มองว่าพวกเราจะเสียสละทำงานให้ประชาชน
โอ้โห
จึงต้องเริ่มที่อุดมการณ์และความเสียสละถ้าผ่านตรงนี้ได้อย่างอื่นก็จะตามมา
คุณโก้อะไรคือการปลดปล่อยผู้คนจากพันธนาการกฎระเบียบต่างๆ
ไปดูภูมิใจไทยนะ
ทำไมอ่ะ
นโยบายดีมีทิศทางที่ชัดเจนเดี๋ยวเขาก็เข้ามาร่วมกันและประชาชนจะเป็นคนตัดสินใจต้องชัดเจนแบบนี้จะเอายังไงไม่ใช่คุยกันเรื่องอุดมการณ์นู่นนั่นนี่
อ่ะพี่หมงเอาภาพขึ้นมาชัดเจนแบบนี้พอไหมคุณโก้
โอ้นักการเมือง
เมื่อเช้าขับรถมาแล้วถึงกระตื่นเลย
ครับ
นี่ค่ะทักทายดิฉันอยู่ตรงทางสามแพร่ง อาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ
ครับ
เป็นรูปหน้าคุณอิงแพทองธารชินวัตรค่ะแล้วเขียนว่ายกระดับ30 บาทบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทั่วไทยจองคิวได้เร็ว มันอาจจะอ่านยากนิดหนึ่งก็คือเมื่อกี้ยังอ่านได้เลยคุณโก้ เดี๋ยวนะแต่มีซึมเศร้ารักษาใกล้บ้านอ๋อวัคซีนมะเร็งปากมดลูกฟรีซึมเศร้ารักษาใกล้บ้าน อันนี้คือเริ่มเห็นแล้วว่า จะชูคุณอิงหรือเปล่า
อืมอืมอืม
คือมีผู้หลักผู้ใหญ่วิเคราะห์ฟังแบบนี้คุณโก้ว่าส่วนหนึ่งในเพื่อไทยเนี่ยถามว่าทำไมเลือดใหญ่เลือดไหลออกมาโดยเฉพาะเนี่ยอย่างคุณโภคินอย่าง
ครับ อืมอืมอืม
คุณหญิงหน่อยหรือใครก็ตามเขาก็เบื่อวังวนความขัดแย้งว่าถ้าสมมุติไปร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยอ่ะหนึ่งสิ่งที่ต้องทำและเป็นเป้าหมายสำคัญคือพาคุณทักษิณกลับบ้านมันจะพากลับยังไงเอาถามตรงๆถามใจคุณทักษิณเองเหอะจะกลับยังไงอ่ะโดยจะแบบล้มเลิก
ครับ ต้องใช้คำว่า
คดีความทั้งหมดอ่ะ
กลับบ้านแบบเท่ๆนะเพราะถ้ากลับมาติดคุกก็ไม่กลับ
ไม่ มันก็คือการกลับบ้านแบบไม่มีคดีมันจะทำได้ยังไงแล้วคนก็เบื่อเพราะว่าสุดท้ายถ้าเกิดทำอะไรที่มันแบบอย่างนี้อีกอ่ะ
ครับ
ก็จะอาจจะโดนยึดอำนาจมันก็เป็นวังวนอุบาทกลับมาอีกอะค่ะเพราะฉะนั้นนักการเมืองเองเขาก็เบื่อ
ใช่ แต่เพื่อไทยเขาก็ยังยืนยันจะชูคุณอุ๊งอิ๊งอยู่ก็ดูไปแล้วกัน
ชูอุ๊งอิ๊งได้แต่ต้องตัดเรื่องจะพาคุณทักษิณกลับบ้านแบบไม่มีคดีความอันนี้คนรับได้เอาจริง
รอดูครับหมดเวลาของรายการครับพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ